มาดูโพสต์จาก Facebook นายกกัมพูชาระหว่างการประชุม เจ บี ซี ในกรณีที่มีการกลับประเทศเป็นจำนวนมากของพี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาจากประเทศไทย ด้วยเหตุผลใดก็ตาม รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า เพื่ออำนวยความสะดวกและแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าว ดังนี้ กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กองกำลังติดอาวุธทุกประเภท และฝ่ายปกครองของ เจ็ด จังหวัดที่ติดชายแดนไทย ได้เตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกด้านการข้ามพรมแดน ที่พักชั่วคราว อาหาร และการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นให้กับพี่น้องแรงงานในพื้นที่ชายแดน กระทรวงกลาโหม กองทัพบก และกรุงพนมเปญได้เตรียมรถยนต์ไว้สำหรับรับส่งพี่น้องจากชายแดนกลับสู่บ้านเกิด กระทรวงแรงงาน และฝึกอบรมวิชาชีพ เตรียมช่วยหางานในประเทศให้แก่พี่น้องที่เดินทางกลับมา เนื่องจากในขณะนี้ประเทศยังขาดแคลนแรงงานอีกหลายหมื่นคน กระทรวงเศรษฐกิจและการคลัง รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือด้านชีวิตประจำวัน ผ่านแพ็กเกจการแทรกแซงทางเศรษฐกิจและสังคมหลายรูปแบบสำหรับพี่น้องแรงงานที่ต้องกลับมา พร้อมกันนี้ ข้าพเจ้าขอวิงวอนให้สมาคมธนาคารในกัมพูชา และสมาคมไมโครไฟแนนซ์ของกัมพูชา พิจารณาความเป็นไปได้ในการช่วยบรรเทาภาระทางการเงินของพี่น้องแรงงานที่เดินทางกลับมาจากไทย โดยเฉพาะผู้ที่มีหนี้กับธนาคารหรือสถาบันไมโครไฟแนนซ์อาจช่วยเหลือตามความสามารถหรือผ่อนผันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อประเทศชาติและประชาชนชาวกัมพูชาเผชิญกับปัญหา ความสามัคคี และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือจุดแข็งของประชาชาติกัมพูชา ฝากกดติดตามช่องมุงดูไทยด้วยนะครับ